เดี๋ยวเราจะมาค้นหา คู่เงินที่ เจ๋งที่สุดที่กำไรเยอะที่สุดระดับ RR 1:20 กันนะครับ เดี๋ยวลองมาควานหาดูว่า ใน 28 คู่เงิน 29 รวมทอง รวมบิตคอยน์เนี่ย จะ มีคู่ไหนที่มีสถานะแบบนั้นบ้างนะครับ ตามหลักการวิธีการของคุณพอลนะครับ ของเทรดเดอร์ที่ ถอนกำไรได้สูงสุดของ FTMO ซึ่งเขามีพอร์ตอยู่ประมาณ 800,000 เหรียญ และถอนทุกเดือนตกประมาณ 290,000 ทุกเดือนนะ โดยใช้เทคนิควิธีนี้ เดี๋ยวจะมา sample กันนะครับว่า จะได้อย่างเหมือนที่เขาทำหรือเปล่า นะครับหลักการของเขาคือไล่มาจาก time frame month month week day H4 H1 M30 M15 M15 confirm H1 จึงจะเข้าออเดอร์ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา <coughs> ดูกรอบ time frame month ของคู่ UCAD คู่ UCAD time frame month ราคาปัจจุบัน อยู่นี่ จุดสูงสุดอยู่นี่ เคย breakout buy ไป ย่อลงมา ติดแนว แต่แนวมันเนี่ยมีแนวนัยสำคัญที่เฝ้ามองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ หากราคาทะลุไปถึงจุดนี้ได้ ทะลุถึงจุดนี้ได้แล้วก็รอ pattern กลับตัวเราจึงจะ sell เราจึงจะลงมา TP ระดับ time frame มัน นะครับอาจจะลงบริเวณนี้ <coughs> ซึ่ง UCAD ไม่เข้าเงื่อนไข ต้องรอนะต้องรอ AUD USD มีไหม AUD USD <coughs> Time frame มัน Swing low Swing high อยู่นี่เป็น channel ขาลง เป็น channel ขาลง ระดับ V ก็ตัดลง สิ่งที่เราเฝ้ารอคือ ตรงนี้ราคาปัจจุบันต้องโชกกลับมาในโซนนี้ โซนรอ sell นะครับเพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงของมัน ยังรออีกนานนะครับ ถ้าไปลงทีวี ก็เป็นเทรนขาลงเหมือนกัน ก็ เราต้องการรอราคา pullback นะครับ ซึ่งเป็นจุดเข้าที่ดีที่สุด นั้นไม่เอา EUR GBP Time frame มัน เป็น channel ขาลง มันนะครับ เป็น channel ขาลง จุดที่เรารอ หลุดเบรกตรงนี้ไปแล้ว หลุดเบรกนั้นกลายเป็นขาลง แล้วเราจะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ว่ามีจังหวะให้เข้า sell ได้ไหม ใน time frame week time frame week ใช้การลง รอชกกลับมาตำแหน่งนี้ ดังนั้นตรงนี้ เราจะ sell limit แค่ 0.2 ก็พอ เพราะพอร์ตมันมีตอนนี้แค่ 700 เหรียญ 700 กว่าเหรียญ sell limit ฟังตรงนี้นะครับปุ๊บ TP น่าอยู่โซนนี้ มาดู day sell limit ตำแหน่งนี้ ปุ๊บเป็น order block อยู่นี่ ต่อไป EURAUD เป็น มันเป็นขาขึ้นนะครับ เป็น channel ขาขึ้น สิ่งที่เรารอคือเราต้องการย่อหน้าตำแหน่งนี้ buy หน้าตำแหน่งนี้ เนี่ยเราต้องการ buy โซนนี้ ที่ week เป็นขาขึ้น week เป็นขาขึ้นดังนั้น ปึ๊บปึ๊บ buy limit ตรงนี้ โอเคนะครับ sample ไปแล้ว2คู่ EURCHF Per month มันนะครับ เราต้องการรอ sell ตรงนี้ กล่องนี้ หรือ ไม่หรือละเอาตรงนี้เลย นี่เลย sell โอเคนะครับขอเป็นตัวอย่าง